สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทั้งหมด สี่ ห้าสิบ รายการเลยนะคะ <coughs> วันนี้ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะพี่องค์ละสามร้อยบาททุกรายการปิดคู่สี่ร้อยบาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะพี่นะ ถ้าปิดองค์เดียวสามร้อยบาท ปิดคู่สององค์สี่ร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะ ดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถโทรปิดกับน้องโดยตรงได้เลย หรือว่าถ้าจะขอรูปภาพเพิ่มเติมให้ทักไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ <coughs> องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ สามร้อยบาททุกรายการนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกัน ถ้าพี่ชอบถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดกับน้องได้เลยนะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สาม สามร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ สามร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ อันนี้เป็นชุดที่เพิ่งได้มาใหม่เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้าค่ะ พระสมเด็จนะคะ ตรงนี้เนื้อมวลสารขึ้นให้เห็นสวยๆเลยนะคะ ส่งให้ดูใหม่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกค่ะ องค์นี้พระสมเด็จเนื้อผิวออกสีขาวๆนะคะ มีเนื้อมวลสารขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ค่อยๆส่งให้ดูกันเลยนะคะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ <coughs> ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังศูนย์ห้านะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่เก้านะคะ หลวงพ่อไป สามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระเหรียญหลวงพ่อพรหม ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสามนะคะ หลวงพ่อ หลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตาราม ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ วันนี้ส่องพระแบบเงียบสงบนิดนึงนะ แม่ค้าไม่ค่อยพูดใช่ไหม <laughs> นะกำลังตั้งใจส่องพระให้พี่ๆดูนะคะ พอดีได้มาชุดใหม่ก็ตั้งใจมองของเนื้อพระด้วยนะ ก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากนะ เพราะว่าไม่ค่อยรู้จักพระนะคะ บางองค์นะ อันนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ พระนางพญา รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญ รัชกาลที่ห้าไหมคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อแดงเขาบันไดอิฐ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตา รายการที่สิบเก้านะคะ หลวงพ่อแดง ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ หลวงพ่อเงิน รูปหล่อนะคะ เนื้อผิวเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตา รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อทบนะคะ ดูความคมชัดของหน้าพระได้เลยนะคะ เหรียญนี้สวยมากเลยนะพี่ เหรียญนี้สวยมากเลยนะคะ หน้าหลวงพ่อคมชัด รอยเส้นคมชัดนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ พระพุทธชินราช รายการที่ยี่สิบสี่ หลวงปู่ดู่นะคะ วัดสะแก รายการที่ยี่สิบห้า หลวง หลวงพ่อเอี่ยมไหมคะ ท่านอาจารย์เอี่ยม เจ้าอาวาสวัดสะพานนะคะ สะพานสูง ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระนาคปก หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ปากน้ำไหมคะ รายการนี้ สามร้อยบาททุกรายการนะคะ สามร้อยบาททุกรายการนะ ปิดคู่สี่ร้อยนะคะพี่ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ พญาครุฑ หลวงพ่อเสง วัดบางนานะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เสมาหลวงปู่หมุน รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นลูกอมนะคะ เป็นเม็ดลูกอมนะคะ ตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะ นี่นะคะ เป็นเม็ดลูกอมนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ รายการที่สามสิบสอง หลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืด เหรียญเสมาเล็กนะคะ ด้านหลังเป็นขุนพันนะคะ ด้านหลังเป็นขุนพันนะคะ รายการที่สามสิบสอง ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่สามสิบสี่หลวงปู่ศิลารุ่นดวงดีนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ อันนี้ตลับด้านหลังปิดนะคะ ตลับสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะ เป็นพระนางพญาเนื้อผิวสีดำนะคะ ใช่พระนางพญาไหมเนี่ย <coughs> เป็นพิมพ์นางพญานะคะ <coughs> องค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อพานนะคะ หลวงพ่อพานเหรียญเสมานะคะ ด้านหลังตะกรุดคู่เลยนะคะ เหรียญนี้ รายการที่สามสิบหก ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนเสมาได้มาสองเหรียญเลยนะคะ ได้มาสองเหรียญเลยนะคะ องค์นี้จมูกแตะน้อยกว่านะ ก็ถ้าถูกใจชอบใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นปิดตาพังพการนะคะ รายการที่สามสิบแปด รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อแดงวัดบันไดอิฐนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อจุ่นนะคะ ปีสองห้าสองสี่สี่เก้า วัดตาลกงนะคะ หลวงพ่อจุ่นรายการที่สามสิบนะคะ เอ้ย รายการที่สี่สิบ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระกิ่ง มีต่อโค้ดตรงนี้นะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นวัวนะคะ วัวรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสาม เหมือนจะหลวงปู่ทวดนะคะ ใช่ไหม เนี่ย ไม่มั่นใจนะคะ องค์นี้ รายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อเผือกนะคะ หลวงพ่อเผือกรายการที่สี่สิบสี่นะคะ วัดกิ่งแก้ว รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เจ็ดรอบ วัด วัดบวรนิเวศนะคะ วิหาร เป็นพระปิดตาวัด วัดบวรนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ สี่สิบหก เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ รายการที่สี่สิบหก ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่คุย น่าจะอ่านถูกนะคะ คู่ชีวิตวัดซับตะเคียน รายการที่สี่สิบแปด หลวงปู่ทวด หลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นพระคงนะคะ เป็นพระคง ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นพระกิ่ง พระกิ่งชินบัญชร วัดช่องแสมสาร สัตหีบชลบุรีนะคะ พระกิ่ง รายการที่ห้าสิบนะคะ รายการสุดท้ายแล้วนะ นี่นะคะ ถ้าพี่ๆถูกใจชอบใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการกับน้องได้เลย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็จะหาพระสวยๆพระบ้านๆมาแบ่งปันให้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ